ครั้งแรกที่เห็นสนามมิตรผลสเตเดียมเนี่ยก็ใหญ่กว่าที่คิดนะฮะแล้วก็สวยเหมือนในรูปจริง นี่ครับนอกจากเสื้อแข่งเสื้อซ้อมก็จะมีแจ็คเก็ตแบบนี้ ผมแอบโดนไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะนี่ แอบมาซื้อไปแล้วหนึ่งตัว สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ให้ฟุตบอลพาไปนะฮะในวันที่ฝนโปรยปลายแบบนี้ ก็เดี๋ยวกำลังจะไปกับพี่ๆทีมเยือนทูแบงคอกครับวันนี้ไปดูเกมที่ราชบุรีเดี๋ยวเป็นยังไงบรรยากาศเป็นไงระหว่างทางเดี๋ยวลองไปดูหน่อย เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนรถแล้วก็ แฟนบอลก็น่าจะเต็มนะฮะแล้วก็เป็นรถอย่างดีเลยครับที่นั่งจริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้นะฮะมารับเป็นจุดที่2ครับจุดแรกเนี่ยก็คือจะนัดเจอกันที่ลานพญานาคบริเวณสนามของ True Bangkok อะไรครับประมาณเที่ยงครึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะเวลาแล้วแต่ว่าไปใกล้ไกลในแต่ละแมตช์ส่วนจุดที่2ก็คือที่เรามาขึ้นนะครับก็คือสนามไทยญี่ปุ่นดินแดง นะบริเวณประตู3ก็จะมารับเป็นจุดที่2แล้วก็จะไปยังสนามในที่ต่างๆในแมตช์นั้นๆนะฮะสำหรับคนที่ สนใจก็เข้าไปที่เว็บของ True Bangkok ได้หรือว่าติดตามตามหน้าแฟนเพจได้นะเขาก็จะมีข่าวสารบอกตลอดว่าแมตช์นี้เปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ค่าใช้จ่ายแต่ละแมตช์เป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่คนว่าจะเอาบางคนมีเดินทางไปเองนะฮะก็เอาแค่ตั๋วทีมเยือนอย่างเดียวก็ได้อะไรเงี้ยก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ใน แฟนเพจของ True Bangkok แล้วกันนะฮะ เดินทางกันครับ เรียบร้อยครับพร้อมกับสายฝนที่โปรยปลายนะฮะเราออกมาตั้งแต่กี่โมงนะประมาณบ่ายสองจากกรุงเทพนะฮะตอนนี้มาถึงประมาณ5 โมงตรงเลยแล้วก็ครั้งแรกที่เห็นสนามมิตรผลสเตเดียมเนี่ยก็ใหญ่กว่าที่คิดนะฮะแล้วก็สวยเหมือนในรูปจริงนะครับก็เดี๋ยวหลบฝนหน่อยนะฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในนู้นแล้วกันนะ และก่อนที่เราจะไปเดินชมบริเวณรอบๆของสนามเราลองมาทำความรู้จักกับสนามแห่งนี้กันสักหน่อยดีกว่าครับมิตรผลสเตเดียมครับเป็นสนามฟุตบอลแบบเต็มรูปแบบของสโมสรราชบุรีมิตรผล FC นั่นเองครับมีความจุอยู่ที่ราวๆ 12,000 ที่นั่งซึ่งสร้างด้วยงบประมาณกว่า 300 ล้านบาทเลยทีเดียวครับโดยเริ่มก่อสร้างเมื่อประมาณปี 2558 และเปิดใช้งานครั้งแรกในศึกไทยลีกฤดูกาล 2559 นั่นเองครับโดยนัดแรกเป็นการพบกันระหว่างราชบุรีเจ้าบ้านพบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดในวันที่ 29 มิถุนายน 2559 นั่นเองครับโดยภายนอกของสนามแห่งนี้ครับถูกดีไซน์เป็นรูปตัวมังกรขนาดใหญ่เลยครับซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของสนามแห่งนี้เลยก็ว่าได้ครับโดยที่มาที่ไปนั้นก็คือด้วยความที่ทีมมีฉายาว่าราชันมังกรนั่นเองครับแม่ใครมาก็ต้องแวะถ่ายรูปเช็คอินสักหน่อยนะฮะโดยสนามแห่งนี้ครับเป็นสนามฟุตบอลเอกชนหนึ่งในไม่กี่แห่งครับที่ได้ผ่านมาตรฐานจากฟีฟ่าและ AFC สามารถจัดในรายการใหญ่ๆได้นั่นเองครับโดยสนามแห่งนี้มีพร้อมหมดเลยครับทั้งที่จอดรถร้านขายของที่ระลึกห้องแถลงข่าวและห้องพักนักกีฬาครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่เพียบพร้อมมากที่สุดในเมืองไทยเลยครับ
เข้าต่อกรด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่บริเวณหน้าสนามของมิตรผลสเตเดียมนะฮะแล้วก็ด้านหลังของผมก็มีโลโก้ของสโมสรใหญ่ๆเลยนะครับผมใครมาก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่มาถ่ายรูปกันได้นะฮะบรรยากาศสนามครั้งแรกที่มาเนี่ยโอ้โหแบบว่าเอ้ยมันดูดีกว่าในรูปนะครับมันดูทันสมัยนะครับดูสวยนะครับเป็นอีกสนามหนึ่งที่น่าสนใจในไทยลีกครับเป็นสนามฟุตบอลสเตเดียมด้วยไม่มีลู่วิ่งนะครับผมคราวนี้ในสัดส่วนของสนามมีทั้งช็อปสโมสรแล้วก็ซุ้มขายตั๋วต่างๆนะฮะมีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราลองไปเดินไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับมา
ราชันมังกรเข้าต่อกร
เดี๋ยวลองแวะเข้าไปดูช็อปสโมสรหน่อยครับว่ามีสินค้าอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ชันมังกรคือยอดฟุตบอลผู้ไม่ยอมแพ้ใคร ราชันมังกรยิงนำไปก่อนสู่ประตูชัย ราชันมังกรสโมสรฟุตบอลราชบุรีรวมใจ ราชันมังกร
ก็ ใหญ่อยู่พอสมควรนะก็ขนาดก็เหมาะกับสนามนะฮะแล้วก็จะมี เสื้อทั้งเสื้อเชิ้ตเสื้อลำลองเสื้อแข่งเสื้อซ้อมมีหมดเลยครับแล้วก็มีทุกสีเลยที่สโมสรมีนะฮะ ตอนนี้ครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้
ราชวงศ์จักรีราชบุรี
สีจี๊ดจ๊าดนะฮะแล้วก็มีราคาแปะบอกอย่างชัดเจนแล้วมีไซส์ แล้วก็รวมไปถึง นี่ครับนอกจากเสื้อแข่งเสื้อซ้อมก็จะมีแจ็คเก็ตแบบนี้ ผมแอบโดนไปแล้ว1ตัวนะฮะนี่ แอบมาซื้อไปแล้ว1ตัว450 บาทเองมีไซส์ครบเลยแล้วก็เอาตัวไหนก็บอกพี่ๆพนักงานนะครับแล้วมาดูฝั่งนี้ก็จะมีทั้งเสื้อแข่งฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วอะไรเงี้ย สินค้าไม่เยอะครับหลากหลายจริงๆแล้วก็ด้วยสีสันของราชบุรีปีนี้เสื้อสวยนะทั้ง3ตัวเลยครับแม้กระทั่งเสื้อซ้อมเองเนี่ย ผมก็มีเหมือนกันนะฮะแอบซื้อเสื้อซ้อมไปใส่เพราะมันใส่สบายครับเสื้อกีฬาแล้วก็ด้วยดีไซน์ของราชบุรีที่ สีสันสดใสนะฮะแล้วก็ดีไซน์ที่สวยนะครับก็เชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสโมสรในไทยลีกที่มีเสื้อสวยไม่แพ้ทีมอื่นเหมือนกันนะฮะแล้วก็ราคาเป็นมิตรด้วยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเมกะสโตร์ของมิตรผลสเตเดียมนะฮะสโมสรราชบุรี ใครที่มาดูสนามนี้ก็ลองแวะมาเยี่ยมชมดูครับ สินค้าเยอะ
เราไม่ไว้วัน จะลวงสร้างขวัญเติมกำลังใจ เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์ราชบุรี FC เรามาเชียร์เรามาเชียร์เรามาเชียร์
ได้มาเจอกันจริงแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเริ่มมาเจ้าถิ่นลุยใส่ก่อนบอลทุ่มของราชบุรี พอได้ทุ่มเนี่ยลองจิวเรียกเพื่อนเลยนะครับ คาราเว่ได้กับลองจิวเพื่อนมา โดนดักได้ทีนี้เป็นเบรนเนอร์จะคืนโดทันแล้วเปิดมาย้อนมาให้กับสรวัตรโอ้โห องศายังไม่ถึงครับโอ้โห
ไม่เข้ากรอบครับ ยกรอครับคาราบูเอเข้าซ้ายยังหาช่องยิงไม่ได้ถูกขวางหน้าอยู่แต่จ่ายมาลูกนี้ฟิลิปมีโอกาสแล้วครับโยกมาเข้าซ้ายแล้วปั่นลูกนี้เข้าไปเลยครับ1-0ครับโอ้โหนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกครับฟิลิปโรเลอร์กัปตันทีมราชบุรีครับ หลุดเข้ามาแล้วก็ ยิงทะลุเซฟของฟอร์เคสการ์ดเข้าไปได้ครับ
งามบ้านโป่งเมืองโอ่งมังกร วัดขนอนนางใหญ่ ใจ ทำงานตลาดน้ำดำเนิน
วันเดอร์ลุยส์ ลุยบัดโค้งมาเปลี่ยนทางตีเสมอได้ของทางณัฐวุฒิตัวเก่งแล้วครับโอ้โห 1-1 ทรูกลับคืนสู่เกมได้
โอ้โหการเปิดของวันเดอร์ลุยส์ด้วยครับที่คมมากนะครับ แล้วก็มาที่จุดนัดพบครับกลายเป็นว่า10 คนของทรูแบงคอกนี่ตีเสมอได้ตั้งแต่3นาทีแรกของครึ่งหลังครับ
ตักย้อยมาแล้วโอ้โหจุดโทษเลยครับโอ้โห อานนท์
พุ่งลงมามันหมาดเลยครับโอ้โห กลายเป็นทำเสียจุดโทษนะครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับเกียรติศักดิ์เจมส์อุดม แล้วได้เหลี่ยมด้านหน้าก่อน
เดินกับฟาวเคสกัด เฉียบขาดมาของโรลเลอร์เอาครับ2-1ที่ราชบุรีขึ้นนำ
โอ้โหยิงได้มุมดีมากครับฟิลิปโรเลอร์ คนเดียว2ประตูครับ เป็นลูกที่5ในซีซั่นนี้ของเขาแล้วด้วยนะครับโรเลอร์ในฤดูกาลนี้นี่ยิงในบ้านล้วนๆเลยครับ ซัดตะข่ายขาดไปเลย
เรามาเชียร์ ทีมราชบุรี สู้หน่อยลูกพี่ สู้เข้าไป เหนื่อยแค่ไหน เราไม่ไว้วัน จะลวงสร้างขวัญ เติมกำลังใจ เรามาเชียร์เรามาเชียร์
อ่ะจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเกมที่มิตรผลสเตเดียมครับถือว่าในส่วนของสนามเนี่ยผมประทับใจมากนะฮะนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาสนามนี้นะครับก็เซอร์ไพรส์กว่าที่คิดแล้วกันก็คิดว่าเห็นในรูปก่อนหน้านี้เอ้ยมันน่าจะเป็นสนามที่ดีที่สวยพอมาถึงปุ๊บเอ้ยมาตรฐานต่างๆสิ่งก่อสร้างโครงสร้างของสนามน่าสนใจมากครับแล้วก็สวยมากๆของจริงนะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยด้านที่ผมมาอยู่เนี่ยวันนี้ผมมาดูฝั่งแบงคอกฝั่งทีมเยือนนะฮะอัฒจันทร์ต่างๆเนี่ยมีหลังคาคลุมเรียบร้อยแล้วครับฝนตกแบบนี้อย่างเกมเนี้ยฝนตกแต่ว่าเราก็เชียร์กันแบบว่าไม่ต้องเปียกฝนเลยแต่ว่าขอโทษจริงๆครับ EP นี้อาจจะดูโล่งไปสักนิดนึงแล้วกันเพราะว่าหลังจากที่เรามาเนี่ยวันที่เรามาโชคร้ายจริงๆครับตั้งแต่ออกมาจากกรุงเทพเลยก็ฝนตกตั้งแต่นั้นแล้วก็มาถึงทั้งวันครับนี่ยังฝนปรอยๆยังไม่หยุดเลยนะฮะ เราอาจจะมีทริปแก้ตัวแล้วกันสำหรับราชบุรีนะฮะหวังว่า EP หน้าอาจจะจุใจกว่านี้อาจจะแวะที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จะพามาดูสนามแบบเต็มๆเลยเพราะผมค่อนข้างประทับใจกับสนามแห่งนี้มากนะฮะอยากให้หลายๆสโมสรหลายๆจังหวัดมีสนามแบบนี้นะฮะทำให้ยกระดับฟุตบอลไทยไปได้เยอะเลยฝากติดตาม EP หน้าด้วยแล้วกันฮะเราจะไปสนามไหนนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ผมเอกเขนกลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
จากดินแดนตำนานรัชกาลที่หนึ่งเคยเป็นเจ้าเมืองบัดนี้สู่ความ